สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องสนธยาเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวสนอีกเช่นเคยนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ พาเข้ามาชม สวนมันนะครับ ที่ กำจัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ให้คนงานนะครับ มากำจัดหญ้า ก็เสร็จไปบางส่วนนะครับ วันนี้นะครับจะมาอธิบายนะครับในเรื่องของ มัน ที่เริ่มสร้างแป้งแล้วนะครับ จะสังเกตยังไงนะครับ ว่ามันสำปะหลังของเราเริ่มสร้างแป้งแล้วหรือยังนะครับ ก็มาคอยติดตามกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ว่าจะสังเกตยังไงนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสนคนเกษตรนะครับ ให้มีกำลังใจในการทำคลิป ดีๆต่อไปนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เริ่มทำการเกษตรใหม่ๆนะครับทำเกษตรสวนมันใหม่ๆ ก็ มาติดตามกันนะครับว่าเราจะสังเกตยังไงนะครับ ว่ามันสำปะหลังนั้นเริ่มสร้างแป้งหรือยังนะครับ ครับสำหรับมันสำปะหลังนะครับที่ ปลูกมาแล้วนะครับ เราจะรู้ได้ไงนะครับว่า มันสำปะหลังเริ่มสร้างแป้งแล้วหรือยังนะครับ ก็ สังเกตง่ายๆนะครับสำหรับมันสำปะหลังที่เริ่มสร้างแป้งนะครับ ก็คือนะครับ ใบส่วนล่างนะครับ จะเริ่มมีสีเหลืองนะครับ แล้วก็ร่วงหล่นนะครับ แต่ว่า ด้านบน ของ ยอดมันนะครับ จะยังเขียวปกตินะครับ ถ้าเป็นพันธุ์มันอีก แบบหนึ่งนะครับ ก็ จะเริ่มแตกกิ่งก้านสาขานะครับ แปลว่า ในช่วงนี้นะครับ มัน สำปะหลังนะครับกำลังเริ่มสร้างแป้งนะครับ เร่งหัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนนะครับ ของมันสำปะหลัง ในเมื่อเริ่มสร้างแป้งแล้วนะครับ จะสลัดใบ ทางด้านล่างออกทั้งหมดนะครับ จะเหลือไว้เฉพาะด้านบนนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ลักษณะด้านบนนะครับของมันสำปะหลังนะครับ ก็จะเขียวปกตินะครับแต่ว่าจะแตก แขนงออกนะครับตรงปลายยอดนะครับ แปลว่าเริ่มสร้างแป้งแล้วนะครับ ส่วนด้านล่าง อย่างที่เห็นนะครับเริ่ม สลัดใบ ทิ้งใบออกนะครับ ท่อนพันธุ์เริ่มเปลี่ยนสี จะมีสี หมอกๆนะครับเป็นสีขาวนะครับ แปลว่ามันเราเริ่มสร้างแป้งแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับการให้ปุ๋ย หรือว่าฉีดปุ๋ยทางใบก็ยังฉีดได้อยู่นะครับ แล้วก็ การให้ปุ๋ยเม็ดนะครับหรือปุ๋ยเคมีนะครับในช่วงนี้นะครับ ถ้าจะใส่ก็มีสูตรเดียวนะครับ ในการใส่ก็คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับเป็นตัว สร้างแป้งนะครับเร่งหัวอย่างเดียวนะครับ ทำไมนะครับ ในช่วงที่มันสำปะหลัง เริ่มสร้างแป้งถึงสลัดใบออกนะครับ ก็เพราะว่า ช่วงสร้างแป้งนะครับมันสำปะหลังจะไม่ค่อยต้องการ การสังเคราะห์แสงที่มากนะครับ เพียงแค่การสังเคราะห์แสงในการปรุงอาหารเพียงเล็กน้อยแค่นั้นนะครับ เพราะเหตุนี้เราถึงต้อง ตัด แล้วก็แต่งต้นมันนะครับให้เหลือ ไม่เยอะนะครับให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เพื่อ ให้แสงแดดนะครับส่องลงไปถึง พื้นดินนะครับเพื่อให้พื้นดินนั้นมีความ แห้งเร็วกว่าปกตินะครับ เพื่อให้หัวมัน มีการสร้างแป้งที่สมบูรณ์นะครับ ก็ ในช่วงนี้นะครับการดูแลรักษานะครับ ต้องรักษาเฉพาะ เรื่องความชื้นในดินนะครับเพราะว่าป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่านะครับ ถ้าเกิดว่า มีใบเยอะเกินไปนะครับลำต้นเยอะเกินไปนะครับ ความชื้น อยู่ในดินอาจจะเยอะเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้ เกิดโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ก็หมั่นเข้า ตรวจสอบแล้วก็ดูแล ในร่องมันอยู่เป็นประจำนะครับในช่วงหน้าฝนนี้ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนนะครับ ด้านล่างนะครับ เมื่อเริ่มสร้างแป้งแล้วจะ สลัดใบออกนะครับส่วน ด้านบนนะครับ บนยอดนะครับก็จะแตกกิ่งเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีการสังเกตนะครับมันที่เริ่มสร้างแป้งแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ แปลงนี้ก็บ่าวสนเพิ่งกำจัดหญ้าไปนะครับวันนี้นะครับ เพราะว่า ช่วง เดือนที่ผ่านมานะครับ แทบจะเข้าไร่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเกิด ฝนตกเกือบทั้งเดือนนะครับ ก็ เพิ่งเริ่มหยุดไปนะครับได้ประมาณ ไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมนะครับแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะครับ สำหรับ ใครที่ยังมีข้อสงสัยนะครับหรือว่าอยากสอบถามหรือว่าให้คำแนะนำนะครับสำหรับ การปลูกมันสำปะหลังนะครับก็ยินดีรับชมรับฟังนะครับแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้บ่าวสนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวสนคนเกษตร พบกันใหม่คลิปหน้านะครับจะมีคลิปอะไรดีๆมาฝากนะครับ ก็คอยติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ